มักสาวครูมักสาวครูบัด ใส่นี่แม่เฮา
จัดให้ตามคำขอครับ
วัยรุ่นวัยรุ่นมาแล้ว เธออยู่บ้านหลังโตอนุกา ฉันนอนหน้าบ้านเรือนเหมือนรังหนู เธอภาคเพียรร่ำเรียนได้เป็นครู ฉันหดหัวเศร้ามองเสียจริงเรา เธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า ทางเดินเรานับมานางต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดี ส่วนตัวพี่มองมนทุนทำนาเหลือใจละ ใจลาเห็นน้องจบครูแม่น้ำตาได้ไหลยาวที่เล่นเข้าแต่กี้เขาเล่นร่วมกันตัวไอ้นั้นเรียนอยู่ป.3ครูคนงามอยู่ป.2 บ่ต้องไปไกลหรอกมันมืดเงียวใช่ดีละ ต่อเพียงแห่งไหล ซอยกันบึ้งซอยกันเนี่ย เย้ บ่ไปยังบ่ถือบ่ซ่าดอกเงี้ยวนี่เลย สองเงาเบาน้ำกันกักเนี่ยบ่เริ่มกันกัก คำบันลัดตัว โอ้มันออกแล้วตีโอ้ยมันจะได้ส่งขาเหลี่ยมมาเนี่ย ปีน้ำท่วมน้องยังขี่หลังช้างมาได้ใบปริญญาสางเลื่อมนางหนอ นางมองแม่พิมพ์คนใหม่ น้ำตาพี่ไหล อาบลง ไม่อยากโทษบุญวาสนาเราวันดีกาสนองยามทอง พอมองไม่เต็มตาหน่อย ถึงแม้บุญน้อยก็ยังคอยเร็วแน่ ในเวลาต้องไปบ้านกันเทียไปมาเป็นให้ลงน้ำตามเคย โอ้เขาเคยอาไปหวังเขาเลยเขาใช่หน่อย เขาอีกาต้องต่อยพอค่อยได้กู ล้อเลี้ยวส่งตามต้องน่ากินใจตะบินสาวครูซ้ำไหนนอนนี่ ดับคิด โอ้ยไปไกลมาเดินก็เห็นคือเก่า ตายตาย ไว้หนาไปพูดไว้ดังมาทั้งพี่ ดำเคลีเศร้านะคือพี่ไอ้คิดถึงแต่กี้มีน้องอยู่นะ คิดดำลำเซลแล้วเหลือเชื่อดอกไม่เห็นดอก คิดดำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่ห้องยังเล็กพี่บ่ลืมนางน้อง สองเงาเบาน้ำกันล้อ กินกระป๋อมปนแง่อยู่พ้นแจ้รอเทียง นกเอียงเคียงโคจูจีหักกันมาหลายปีพี่บ่มีวันเกิด ลงเงินชนเงินเตปากคักหลายเดครูเสยเก๋จังเลย หนุ่มชนะได้แต่มองเฉยเฉยใจ คิดอยากคงเคยพวกกล้าเอ่ยวาจา เจ้านาอย่างเราเป่าแอบรับคือเจ็บแสบไม่ได้แนบเคียงกาย หัวใจคงได้แต่บันไม้เป็นครูเดินไกลไปสอนนักเรียนที่ลายมืออยากไปเรียนหนังสือน้ำน้องคือเขาเนี่ยงักพอกล่าวว่า เท่านั้นทำสกุล ใจว่าอุ่นแจมจนพ้นมองหาใจ ว่าอุ่นใจ ว่าอุ่น ว่าอุ่นใจ ว่าอุ่นแจมจนพ้นมองหาวาสนาเจ้านา สีสัมพอ เพียงนี้ เอาออกในเพียงติดดากเนี่ย โอ้ยพ่อใจแล้วพ่อ
หัวสักหัวขวม
ใจแล้วเรียนหัวชักหัวขวามาเลยดีใจหลายมัน ขอบคุณครับ บอกให้นางเอกครับมื่อนี้พี่น้องบ้านเฮ้าพ่อหน่อยมักมวน แม่ห้างหมาเสนี จ้าจ้า ให้แม่ห้างขึ้นห้างเจ้าก่อนให้พ่อห้างเจ้าไม่แห้งเข้าเดียว ผมนั่งนอนดิแม่ ให้น้องแน่สนุกแต่ว่าแม่ตัว นอนเสียทีคนรักที่จริงใจ เมื่อวันใหม่ จะได้ร่วมแรงแข็งเอาช่างนี้สกอน20 บาทนะ
ค่ะป๋า ค่ะป๋าเราขอหักน้องตอนเมา
ไอ้เราขอสอยได้
มือไปยังมาเย็นคักแต่ป๋าจับมือหมอลักบังอ่ะ หา <laughs> จับของเจ้าของไปเยี่ยวมาก <laughs>
พ่อแม่เป็นไปตำไว้
เดี๋ยวบอก
ขันมือเย็นเอ็นอ่อนขันมือห่อนเอ็นแข็ง
ปาดมือจากไหนมาหอน <laughs>
หมายมือเจ้าของเนี่ย
อย่า
มือเย็นเอ็นอ่อน
จะแม่นยันแตะเพิ่นว่าบ่แข็งเนาะ
ปลายมืออะไรในห่อนบ่
ป่า
พอลุงเขาจ้างสอยจ้างสอย
ลุงจางสอย
อะไรอย่าง
อ๋อฮักน้อง
ทางน้องตอนนอกจบไปร้อยนึงเบิ้งไอ้สิร้องเอง
บ่เห็นแก่เงินปันใดเลย
เดี๋ยวให้พ่อลุงคอยสอยก่อน
ค่ะได้ค่ะป๋า
จารุวัน
ได้ค่ะ <laughs> เรา
โอ้เป็นเนาะ
ว่า ไม่อีหลาคือมวนกอแต่ว่าเป็นพอสิจ้างซอยเด้อขอร้อยหนึ่ง
เพิ่นรอจีบสาวหมอลำนะ
บอที่ขอสอยเบิ้งแหม ขอน้องไส้เราไว้แล้ว บ้านนี่บ้านสินหาเพิ่นไว้เว้าเลียงหีเด้
แหม
น้องหลาน
พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมศรีบัดนี้
แมนยัดแต่ไปสอยเลียงหีอยู่นี่บ้านสินหา
เอาสินหยังฉันมาเบิ่ง เอาดีๆเด้อหลวงพ่อ
แม่ยายมี่ขึ้นบักมี่ขินแล้วจีเหลียวเห็นหีพะนะ
บ่มีสินนะ
อ่อนซ่อนหมอสอยเด้เนาะนะคะป๋าเราขอหักน้องตอนเมาเนาะป๋าเนาะ นะคะ เราว่าไม่ตัวนี้คือเป็นตาใหญ่แถวว่าท่านเราว่าก็เลยอยากขอบอกไม่ตัวนี้นำ สรุปแล้วมันมีแนวผ้าใหญ่ตัวป๋า
ต่างว่าจะ
สิบานเพอเวอร์อยู่เนาะ
<laughs> นั่นอีกแล้ว
อ่ะฮักน้องตอนเมาค่ะอาจารย์ค่ะนะคะจัดพิเศษให้นะสำหรับป้าป๋านะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะ คันบ่เมานี่สิโทรหาน้องบ่น้อเนาะ พิเศษรางวัล100 บาทด้วยนะคะ ตั้งใจป้าป๋าตามคำขอเนาะนะคะพิเศษให้นะสำหรับพี่สาวของเราขอมาพร้อมกับคุณแม่พาไปโตดผู้สกอนค่ะนะคะโยยอนฟอนใส่กันนะคะกับผลงานก่อนเตยรอบนี้สกอนเนาะตามคำสั่งจองนะคะห้อยกอดผู้ยอดรวยค่ะ จะคอยไปเสิร์ฟบังไฟกันต่อเนาะยาเนาะ ลมพันพัดตองลาตามครองอุราชภูริดังมาวีวีน้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วยบอนปูนาคดำดนช่วยให้ไออวยหัวใจ คืนมา พิเศษทีมงานเจ้าภาพนำกันแล้วกันค่ะ ผู้ใดฟอนซอยได้บุญหลายๆค่ะ กับผลงานก่อนลำเต้ยชุดแรกๆนะคะ มา ฮิตฮิต วอนใจหอมอ่อนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้อง เป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จะสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงมีหกนกขาพลัมเบอหาเหมือนบาจาสั่งหาม ยุกเอวมาจ้า มองดูฟ้าภูเขาในใหญ่น้องมารักให้หวนพอกันหนึ่งตั้งคืนหนึ่งไม่ปะพระมันไอ้บ้านไว้ใจขึ้นโคงน้องยินคอยก็น้อยก็ใหญ่ยังหาสมัยแนมได้ก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลงคิดหอดเด้อ้อยกอดเคยบรรจงโอบแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด็กความหักมาลมเท้าย้อนผู้เบาเข็มมาราใจดำให้บ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ้ยสั่งบ่มีซีลี สายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้า รอคอย มองอยากปล่อยเอินหงเอินนาบ้าตาบ้าแน่นปั่นเป็นผู้หรือไปหัวเสาอื่นทักไกทุกหัวใจไหลเลยทั้งน้องต้องตีต้องดังมาฟังไว้บ้าบ้าไฟไฟใจบ่ละแบกแบกเอียงห้องลงตองหน่วยใจ อยู่ในน้องร้องเสียงส่งลาตำดองตามป่าตำดอนข้ามภูเขาละพาผู้เก็บมาไล่คืนมาได้ทอนมากอดหอมแก้มมานอนมากอดหอมแก้มมานอนให้คนอ่อนสอนอายเคยดอมโดน มาใส่ลมตดผู้รังตามใส่ลมตดผู้รังตาคำผู้ขาปาในเนาดังเสียงเงินสั่งน้ำลมเยิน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 ได้ยินเอินในบอนน้องน้องมารอพี่ชายคือเก่าหักสองเฮาอย่าให้เพ่มาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเดิมสี เมืองเดิม